ชาวเมืองชาวไทยเฮ้ย สวัสดีชาวเมืองชาวไทยทุกคนที่ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักกัน วันนี้อยู่กับกูเจกี้ วันนี้เนี่ยผมได้สุ่มกาชาไว้แล้วรอบนึงเนี่ย รู้ป่าวว่าได้อะไร มันคือเจ้าตัวนี้ ถ้าโดนแบบไอ้พวก อันนี้ ก็จะทำให้สต็อปไปอยู่สักประมาณครึ่งชั่วโมง นี่มันก็จะหยุดเวลา นะ แค่นี้ ยังไม่ได้อัปเกรดร่างสองเลย ไม่มีตังค์ เรามาเล่นด่านนี้กันต่อดีกว่าตุ๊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 ไก่เดียว มาเล่นต่อเลยเล่นต่อจากด่านนั้นนู้ ทุกคน ทำไมหน้ามันเหมือนเราอย่างนี้แต่แค่ตาแดง และมันก็จะมีไอเนี่ยแมวดำมาเนาะ มันจะปล่อยแมวดำเนี่ย ไม่รู้นะว่าด่านนี้มันจะให้แมวดำแบบนี้มาไหม ไม่รู้ไม่เคยเล่นเพิ่งได้เพิ่งเจอนะเพิ่งเจอครั้งแรก ปล่อยให้มันตีกันไปสักพักหนึ่ง ราเมงแค่ตีต่อไปเลยตีมันต่อไปเลยลูกว่าอย่าเพิ่งกระเด็นเบิด พูดไม่ทันขาดคำให้กระเด็นเลย ถ้าเราไปถึงบ้านมันก็จะปล่อยระเบิดซีโฟมายิงหน้าเรา หมดเลยนะทุกคน โอเค บอกเสียง จะได้ฟังเพลงแม่งเลย ดูท่าการโจมตีนะครับ ดูนะ ไม่เป็นไรเลยแม่งบ้าหรือเปล่าเนี่ย มันอาจจะต้องอัปเกรดร่างสองก็ได้ มันจะถึงแบบดีขึ้นอ่ะ มันมีอยู่สองร่างนะมันไม่มีร่างสามไอตัวเนี่ย เฮ้ยแมวดำเยอะมากเลย แมวดำนำพาความโชคร้ายเอาจริง พูดจริงนะไม่พูดเล่น เนอะเนอะเนอะ เดี๋ยวถ้ามาปล่อยระเบิดซีโฟมาเราจะปล่อยคืนมัน เดี๋ยวอย่าไม่ปล่อยครับ ฮะ โอเคเราศัตรูมันมา หาไปครึ่งชั่วโมงแม่งก็ยังเย็น ฮ่าฮ่า ฮ่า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  ฮ่าฮ่า แล้วดูแบบนี้อยู่ อันนี้นี่คลิปมันไม่กลับด้านมาเขาก่อนแล้วใช่ไหมเนี่ย โอเค น้องแมวด้านหลังก็เปลี่ยนไป เนี่ยเราสุ่มกาชาเซตนี้เนาะแล้วเราก็ได้เจ้าตัวนี้มานี่ 5% นะ ก็นั่นเดี๋ยวดูกันเล่นดูกัน ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นี่เลย UNIT F W F E Z E โอเค นั่นจากการเบคเปล่า ที่รู้ๆมันจากการแค่ตัวไหน ถ้าเราสุ่มกาชาวันนี้แล้วคือสุ่มแบบ โอ้รับประกันแบบ super rare 2เท่าอะ บ้าไปแล้วใคร มันจะมีที่ไหนล่ะ super rare 2เท่าสุดท้ายสุ่มกาชามาได้ตัวแหละ แต่สิ่งที่นั่นคือสิ่งที่คุณคิด แต่ความเป็นจริงนั้น คือแบบไม่มีอ่ะ ไม่มีให้เลย แบบนี้หรือเปล่ามันอาจจะเป็นแบบนี้ เนาะมันอาจจะไม่เหมือนที่คุณคิด ก็สุ่มแล้วมันได้แต่ตัวกากาก็ คือแบบคือโคตรทุเรศอะ เซตนี้นี่เราสุ่มได้แต่ตัวเนี้ย คือมันต้อง เราสุ่มครั้งแรกมันก็ติดได้ตัวนี้มาแล้วอะ แล้วทีนี้สุ่มอีกครั้งหนึ่งมันก็ได้ตัวเก่าก็ไม่ใช่ตัวนี้นะ โอเค สุ่มเซตนี้ต่อ ไม่อยากจะสุ่มมาสุ่มแล้วมันไม่ก็ได้อะ เซตนี้กี่เปอร์เซ็นต์นะเนี่ยเดี๋ยวดู 5% 25 0.3 69.7 ไม่ตาย เอาไว้อีกอันหนึ่งแล้วกันเอาไว้อีกเซตหนึ่งแล้วกันเนาะ เนาะ เอาแบบคือสุ่มครั้งเดียวรับประกันแบบ คือสุ่มครั้งเดียวได้เลยอ่ะ อันดับแรกคือไปฟาร์ม XP ที่หาได้ง่ายที่สุด มันต้องฟาร์มแกฟูดด้วย อยากลองสุ่มวะแต่ไม่เอาอ่ะ เคยสุ่มแล้วได้แต่ตัวแย่ๆทั้งนั้น แล้วทีนี้ก็สุ่มไปก็ไม่ได้ อ่ะ ขอเปลี่ยนเกม คลิปนี้จบลงด้วยดีเนาะ แล้วพระเจ้าช่วย อ่ะ แป๊บหนึ่งนะ เข้า YouTube ก่อน
แข็งแรงเต็มที่ ฉลาดเต็มร้อย โฟร์โมสต์มากกว่านมโคแท้100%
โคลัมเบีย ถ้าตัวละครจากเกม Five Nights Freddy ในภาค Security Breach มาอยู่ในเกม Piggy ในโมเดลของ Willow นะครับ หน้าตาจะออกมาเป็นยังไงกันบ้าง ลองมาดูกันฮะ คนแรกนะครับ ชิก้านะฮะเขาตั้งชื่อว่าชิคคาว จากไก่กลายเป็นวัวซะงั้น ชิคคาวนะครับ jump scare แบบนี้เขย่าหน่อยๆ พอให้ตกใจ <laughs> คนที่2 map bot นะครับ Take a map นะฮะในนี้ชื่อว่า Willow Bot ซึ่งแจก map แบบนี้นะครับ หน้าตาก็ยังเป็น Willow อยู่นะ คนที่ 3 ครับ ดูค่อนข้างน่ากลัวนี่คือ Springtrap นะครับ ผสมกับ Willow กลายมาเป็น Springlock Willow นะครับ jump scare ก็น่ากลัวเช่นกันฮะ คนที่ 4 อันนี้เหมาะสมมากเพราะว่าเป็นหมาป่าทั้งคู่นะครับ นี่คือล็อกซี่ล็อกแซนวูฟนะฮะ จะขาดคนนี้ไปไม่ได้เลยนะฮะ นี่คือแกลมล็อกวิลโลนะครับ จากเฟรดดี้กลายเป็นวิลโล แต่ก็ยังมีความเป็นเฟรดดี้อยู่ สุดท้ายครับมาได้ยังไงไม่รู้ นี่คือเกกเกอรี่นะครับ เกกเกอรี่ผสมกับวิลโลนะฮะ กลายเป็นเกรกโกโลนะครับ มนุษย์หมาป่าใช่ไหม มี jump scare ด้วยนะครับเกกเกอรี่ ถ้าตัวละครจากเกมไฟ นี่เกกเกอรี่ อยู่ในนี้อย่าซนเขา
คลิปนี้ก็จะจบภายใน3 2 1 0โอเค คลิปนี้จบลงด้วยดีแบบมีอะไรวะ โอเค จบไปเถอะ บ๊ายบาย ไปแล้ว